สูตรลดฝ้าจุดด่างดำ ปรับสีผิวให้สว่างขึ้นค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Herbs for Health Family เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ถ้าผิวไม่แข็งแรงนะคะ ผิวก็จะมีสิว แล้วก็เสื่อมสภาพ วันนี้เราจะมาขจัดเซลล์ผิวให้หลุดออกโดยเร็ว แล้วก็ช่วยให้ผิวแข็งแรงด้วยวิธีธรรมชาติกันค่ะ ให้เราใช้ใบกระวานนะคะ ใบกระวานมีฤทธิ์เหมือนยาตามธรรมชาติของอินเดียที่เขานิยมใช้กันมานานแล้ว เพราะมันมีคุณสมบัติต้านการอักเสบ ต้านเชื้อรา แล้วก็ ปรับผิวที่เสื่อมสภาพ ให้กลับมาแข็งแรง หาใบกระวานแห้งนะคะ มาแบบนี้ประมาณ สองหรือสามใบใส่ลงไปในน้ำ แล้วก็นำไปต้มสักพักหนึ่ง จนกระทั่งมีกลิ่นหอม แล้วเราก็ยกออกมานะคะ ปล่อยไว้ประมาณ สาม นาที เมื่อมันเย็นแล้ว เราก็เอามากรอง เราจะใช้น้ำของใบตะวานตัวนี้ เช็ดทำความสะอาดหน้าเหมือนเป็นโทนเนอร์ตามธรรมชาติ ในทุกครั้งที่ล้างหน้า นี่คือน้ำที่เรากรองออกมาแล้วนะคะ ให้เราเก็บใส่ตู้เย็นไว้ใช้ได้ แต่ว่าประมาณ สองสาม วันพอ เพราะอยากให้ทำเป็นแบบสดนะคะ เสร็จแล้วทุกครั้งหลังล้างหน้าเราก็ใช้สำลีนะคะ จุ่ม น้ำใบกระวาน แล้วก็เช็ดเช็ดเช็ด หลังจากนั้นก็ให้ใช้ครีมบำรุงได้ตามปกติ แนะนำเลยสำหรับคนที่มีปัญหา ริ้วรอยนะคะ ให้ใช้เป็นน้ำตบกุหลาบ แล้วก็เจลว่านหาง สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายด้วย จะไปใช้ครีมอื่นไม่ได้ ตัวนี้นะคะ ใช้หลังล้างหน้าเช็ดเป็นโทนเนอร์ทำความสะอาดได้ทั้งเช้าและเย็น น้องๆคนไหนที่มีปัญหาผิว ใช้สารเคมีหน้าแพ้หน้าเห่อไม่รู้จะใช้อะไรดี ทักทายเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ปรึกษากันได้ แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ